กระทรวงสาธารณสุขเร่งตรวจสุขภาพคนงานแรงงานทั่วประเทศหลังพบกรณีที่สมุทรสาครจากกรณีโรงงานจัดเก็บสารแคดเมียมซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งไว้ภายในโรงงาน นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีกรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรแถลงข้อมูลกรณีบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดตากขายกากแร่สังกะสีและกากแร่แคดเมียมที่ฝังกลบในจังหวัดตากให้กับบริษัทที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครกว่า หนึ่งหมื่น ตัน โดยระบุว่าเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนำทีมตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ซึ่งจากการสอบสวนพบว่าบริษัทดังกล่าวได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการโรงงานเกี่ยวกับการหลอมโลหะจำนวนสามโรงงาน โดยแห่งแรกพบกากแคดเมียมและกากสังกะสีบรรจุถุงบิ๊กแบ็กสีขาวในโรงงาน หนึ่งพันสามร้อย ถุง แห่งที่สองที่อยู่บริเวณเดียวกันพบกากอลูมิเนียมอยู่ภายในโรงงานและมีกากแคดเมียมและกากสังกะสีอยู่นอกโรงงาน เก้า ถุง ส่วนแห่งที่สามค่ะพบกากแคดเมียมและสังกะสีอีก สองร้อยยี่สิบเจ็ด ถุงอยู่ภายในโรงงาน เจ้าหน้าที่ได้สั่งเคลื่อนย้ายกากแคดเมียมและกากสังกะสีที่อยู่ภายนอกไปเก็บไว้ในโรงงานทั้งหมดแล้ว โดยกรมควบคุมมลพิษตรวจสอบพบว่ากากแคดเมียมและกากสังกะสีมีการผสมด้วยปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำลายฤทธิ์และอยู่ในสถานะแข็งตัวหากเก็บไว้ในสถานที่ที่มิดชิดและไม่มีการชำระล้างจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และจากการตรวจสุขภาพพนักงานในโรงงาน สิบเอ็ด รายไม่พบความผิดปกติ แพทย์ได้ตรวจร่างกายและเก็บปัสสาวะส่งตรวจหาสารแคดเมียมคาดทราบผลภายในหนึ่งสัปดาห์
ซึ่ง หลังจากนี้นะครับเราก็จะ ทางปภเนี่ยนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะไม่ให้ บุคคลเข้าไปในอาคาร นะครับอาคารที่จัดเก็บนะครับ ก็แล้วก็ในส่วนของ อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็จะดำเนินการสั่งให้นำออกจากจังหวัดสมุทรสาครนำออกจากตรงนี้นะครับ